เยอะ เยอะมาก เยอะมากมาก
<laughs> กดอะไรเนี่ย
เหนื่อย สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยววัดเขาตะแบกกันนะคะ เป็นวัดที่มีสะพานแก้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถใกล้วัดนะคะ แต่ว่าถ้าที่ตรงนี้เต็มอ่ะเขาก็มีที่จอดรถเยอะเหมือนกันอยู่ด้านนอกต้องไปดู ตอนทางเข้ามาจะมีที่จอดรถหลายที่ก็เยอะมากเลยค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องเดินเข้าไปข้างในหน่อยนะครับ
อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นทางเข้าไปสะพานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เขามีที่ให้ล้างมือก่อนล้างเจลแล้วก็ อุโมงค์พ่นฆ่าเชื้อ ก็คืออะไรอ่ะ
ก็น่าจะผูกโบอธิษฐานเนี่ยเขาบอกเขาขายโบอธิษฐานนี่ ก็ผูกไป ก็อาจจะเป็นแบบ signature ในการมาท่องเที่ยวแบบ ที่นี่เขาต้องซื้อโบในการแบบ เอามาผูกต้นไม้นะเป็นการ
เพื่อขอพรอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่ใช่ อันนี้โบนะคะเขาก็จะมีขายตรงจุดทางเข้านะคะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบ เอ่อ เอาไว้สำหรับขอพรอธิษฐานสำหรับคนที่จะมานะคะ ก็จะมาผูกตามจุดต่างๆที่เขามีไว้ให้นะคะ ก็จะมีหลากหลายสีเลย
เหมือนเราจะต้องเดิน จากสะพานนี้นะครับ วนขึ้นภูเขาไปแล้วก็ ไปที่สะพานกระจกตรงนู้น ทางขึ้นไปที่เอ่อสกายวอล์กด้านบนนะครับ จะมีอยู่สองทาง คือขึ้นบันไดตรงขึ้นมานี้ กับเดินอ้อมภูเขาไป นี่นะครับ มีให้เลือกสองทาง ทาง ทางลาดน้อย กับทางชันชัน
อันนี้กำลังขึ้นไปที่สะพานกระจกนะคะ มันก็เป็นทางลาดก็โอเค ขึ้นง่ายอยู่ แต่ถ้าเป็นบันไดก็อาจจะยากกว่านี้หน่อย
บันไดก็จะชันหน่อย
เฮ้ย ใช่เลย ใช่เลย
ตลอดทางก็จะเห็นโบ ผูกไปตลอดทางเลยนะครับ เหนื่อยไหม
ก็ยังได้อยู่ ยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ ก็ ระหว่างทางเดินก็ได้อยู่
หอบ
ไม่น่าหยุดอ่ะจริง เดินแล้วหยุดมันเหนื่อย
ไปต่อ
จริงๆ ถ้าเดินต่อเนื่องอ่ะ มันจะไม่เหนื่อย ถ้าเดินแล้วหยุด จริงๆ
ตอนนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่น่าหยุดเลย
ไปไปต่อ ชันมาก ไม่เท่านั้น
นิดเดียวคือถึง
นิดเดียวก็เป็นลม มีห้องน้ำ
หนทางอีกยาวไกลแหละ
เหนื่อยไหม
ทางนี้ถ้าขึ้นไปข้างบนจะไปไหว้พระนะคะ แต่ถ้าจะไปสะพานกระจก ก็นี่เลย ไม่ต้องขึ้นบันไดแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปไหว้ ไหว้พระข้างบนก่อน
โอ้ my god
บนวิหาร เดี๋ยวค่อยลงมา สะพานกระจกแล้วกันครับ
เหนื่อย
ต้องใช้ตัวช่วย เดี๋ยวเราเข้ามาไหว้พระกันในโบสถ์นะครับ ขออนุญาตครับ ตอนนี้เราขึ้นมาไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปที่ สะพานกระจกกัน ธรรมชาติมากเลยนะครับ มีต้นไม้เขียวๆ
อ่าถ้าเป็นต้นไม้สีแบบต้นไม้อาจารย์
อืม กำลังเดินลงนะครับ เดินลงจาก ที่เราขึ้นไปไหว้พระที่วิหารมานะครับ บนยอดเขา ขึ้นก็เหนื่อยครับ ลงเป็นไง
ลงก็น่ากลัวชัน ระวังกลิ้ง
ระวังกลิ้งครับ
ตรงนี้นะคะ ก็เป็นสะพานกระจกที่เป็นจุดเป้าหมายของเราแล้ว
คนเยอะมาก
สถานการณ์นะคะ เนื่องจากเราอ่ะต้องมาซื้อบัตรก่อนที่จะเข้าสะพานกระจก แล้วซึ่งแถวอ่ะ หันกลับไปดูตรงนี้
นู่นหัวแถวอยู่ ใน ใต้หลังคานู้น
คนเยอะมาก
บัตรราคาสี่สิบบาทนะครับ
คนเยอะมากบัตรราคาสี่สิบบาท บัตรไม่แพงนะคะ แต่ว่า
ซึ่งหางแถวอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เยอะมาก คนเยอะมาก
ถ้าทุกคนดูมาถึงตอนนี้นะครับ จะพบว่า วันนี้เราไม่ได้เข้าไปในสะพานกระจก
หลายๆคนที่มาดูก็คืออยากเข้าไป อยากไปเห็นสะพานกระจกนะคะ แต่คือเราเข้าไม่ถึงจริงๆ คนมันเยอะมาก ยอมแพ้
ด้วยสถานการณ์อย่างนี้แล้ว
ใช่ มันแออัดเกินไปค่ะ
แออัดเกินไปครับ คือเมื่อกี้เราเห็นแถวต่อ
เยอะมาก แล้วคนตรงศาลาที่รอซื้อตั๋วก็คือเยอะมากนะคะ ซึ่งมัน มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ถ้าเราจะไปนั่งรอนานขนาดนั้น แต่ว่าถ้าวันไหนคนน้อยอย่างเงี้ยก็แนะนำให้มานะคะ ก็คือโอเคมาก แต่ว่าวันนี้คนเยอะมากจริงๆอ่ะ เราต้อง เที่ยวแบบ safe ค่ะ
เทียบแบบ safe
ใช่โอ๊ยโอ๊ย save เข่าด้วยจะกิ้งแล้ว
save เข่าด้วยตอนนี้ ไป
โอ๊ยโอ๊ย หยุดถ่ายก่อนจะกิ้ง
<laughs>
แล้วด้านบนนั้นนะคะ จุดตรงนั้นที่คนยืนอยู่เยอะๆก็คือ จุดที่คนรอเข้าสะพานกระจก
นั่นคือคนรอแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
คนรอเข้า
แค่ส่วนตรง
อันนี้เป็นหนึ่งในร้อยนะคะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
ใช่ คือนั่นตรงทางเข้าเขาจะมีให้ซื้อตั๋วก่อนข้างหน้า ซึ่งจะมีศาลา ซึ่ง <gasps> คนโคตรเยอะ เยอะมาก เยอะ
<laughs>
มากๆ
กดอะไรเนี่ย
ไม่ได้เข้าไง
<laughs>
คนเยอะมาก ค่ะ สรุปทริปนี้นะคะ mission เราไม่ complete เลย เพราะว่าเนื่องจากวันนี้เรามาเป็นวันอาทิตย์ คนเยอะมาก แล้วสะพานกระจกเขาจำกัดคนเข้า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เขาขายบัตรด้วย ซึ่งคนรอต่อคิวขายบัตรก็ยาวมาก กว่าจะรอเข้าอีก แต่คือราคาบัตรไม่แพงนะคะ คนละสี่สิบบาทไม่แพงเลย แต่ว่าคนเยอะมากจริง เยอะแบบ เยอะมาก โอเค
อาจจะเป็นเพราะเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วมั้ง
ใช่ๆ ถ้ามาก็แนะนำมาวัน
วันธรรมดาอ่า
จันทร์ถึงศุกร์ใช่
วันจันทร์ถึงศุกร์ถ้า ถ้ามาได้
ใช่ๆ เพราะ แต่คือบรรยากาศคือดีมาก วิวสวย ดูเป็นธรรมชาติดีมาก แต่แค่ว่าเราไม่ได้เข้าสะพานกระจก เพราะว่าคนมันเยอะจริงๆวันนี้
ต้องบอกกันว่า ดูแถวแล้ว อืม ไม่เอาดีกว่า
ไม่
<laughs>
<chuckles> ไม่ แล้วคือ คนเยอะจริงๆอ่ะ มันเยอะเกินไปโย่
จริงๆก็เอะใจตั้งแต่ที่จอดรถแล้วล่ะ
ใช่ ที่จอดรถคือคนเยอะมาก แต่ไม่คิดว่าตรงหน้าทางเข้าสะพานคนมันเยอะมากจริงๆ แล้วก็ต้องรอต่อคิว แต่คือโดยรวมถ้าใครอยากขึ้นมาไหว้พระอะไรข้างบนก็ไม่ได้ผิดหวังนะคะ เพราะว่าวิวเขาดี วิวเขาสวยมาก โดยรวมแล้วก็ไม่ ก็ไม่ได้รู้สึกเฟลเท่าไหร่ แต่ก็คืออยากเข้าสะพานกระจกแหละ แต่ว่าคนเยอะเกินไปยอมแพ้
ครับ สำหรับทีนี้ก็เราขอจบกันเท่านี้ก่อนเนาะ
โอเค
ไปกลับกัน
เย้